ที่ผ่านหน้าพิซซ่าไปเมื่อกี้ปะ
ไปเบอร์ เบอร์เกอร์ เบอร์เกอร์กำลังจะไปทางอันนี้
ไปทางไหน
ไปทางคาสไอคาสิโนตลาด
โอเค
อยู่ไหนกันเดี๋ยวให้ไปคัดหน่อย
ครับผม
อยู่ไหนกัน
ไป
ผมอยู่หลัง สภา
จัดจัดบอกเลยว่าจัดจะวิ่งเส้นไหนเดี๋ยวคัดให้
ตอนนี้อยู่คาสิโนเดี๋ยวจะไปทางสภา พระเจ้าสามคันสี่คัน โอ้โหเฮ้
ขึ้นมาผมอยู่ธนาคารใหญ่
ยมันเยอะเกินเว้ย มันจะห้าคันไปแล้ว เยอะเกินจะห้าคันแล้วเนี่ย
โอ้หลอดปะเนาะ
ตอนนี้ยังวนเวียนอยู่หน้าเบอร์เกอร์อยู่
อัดเลยอะ